สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2567 อากาศมื้อนี้เย็นแน่จักหน่อยค่ะ ได้ยินว่าฝนสิตกวันที่ 9 วันที่ 10 เด้พี่น้องดูแลสุขภาพเด้อ อากาศจะเปลี่ยนแปลงกะสิหนาวลงพะนะ ตามที่เบิ่งข่าวได้เนี่ยจ้า เอาอากาศทางใดเป็นจังใดเม้นใต้คลิปมาแน่จ้า ดูแลสุขภาพค่ะ สุขภาพสำคัญที่สุดเนาะค่ะเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮ็ดจังใดก็มีความสุขจ้า คลิปนี้สาวบ้านนามีตัวเลขมาฝากมาต้อน เป็นตัวเลขทางเซียนอุบลเด้อพี่น้อง เพิ่นได้ส่งตัวเลขให้สาวบ้านนามานั่งเว้าแว่ๆ แว่ๆ สู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟัง เพิ่นยากหลายแล้วหลายอย่างจ้า ทั้งเพิ่นเฮ็ดงานนำ กะบ่เป็นหยังจ้า ว่าแต่ได้ตัวเลขมาฝากมาต้อน เลขงวดหว่างหั้นเพิ่นหลุดเด้อพี่น้อง ตามต่อจ้า สูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุดจ้า เลขบ่หลายหางค่ะ งวดนี้เพิ่นให้มาแค่สี่หาง คูลูแข็นๆ นำไปพิจารณาเบิ่ง มักก็ค่อยจัดจ้า ขัดกะเลื่อนผ่าน แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นให้มาตัวเดียว โคโลวิ่งรูดได้เลยจ้ะ หรือผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน สามารถเนาะค่ะ แอดไอดีไลน์ทางสาวบ้านนามาได้โดยตรงเลยจ้ะ สาวบ้านนาปักคลิปเนาะค่ะ ปักในคลิปนี้แหละค่ะ ไอดีไลน์อยู่ต้นคลิปนี่ล่ะ สามารถทักทายมาได้เลยจ้ะ บ่ว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณ เลขความฝัน เลขมีที่มา เลขผีบอก หรือว่าเลขบอกบุญ ก็สามารถแอดมาเว้ามาฝากมาต้อน เป็นไอดีไลน์ส่วนตัวจ้า ทักทายมาได้เด้อค่ะ สำหรับผู้ใดมีแนวทางก็ได้ ชมรมคนรักตัวเลขต้องแบ่งปันกันจ้ะ หรือว่าผู้ใดฝันได้ตัวแดงจึ่งขึ่งจึ่งขึ่งกะอย่าลืมแบ่งปันแหน่เด้อค่ะ เม้นใต้คลิปมาก็ได้จ้า ถ้าผู้ใดบ่สะดวกออกสื่อก็สามารถทักทายมา หยิบตัวเลขมาฝากมาต้อน เดี๋ยวสาวบ้านนานั่งเว้าแว่ๆ แว่ๆ สู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟังเองจ้า เอาพี่น้อง บ่เว้าหลายใหญ่ไป ไปเบิ่งว่าทางเซียนอุบลเพิ่นส่งตัวเลขอันใดมาให้สาวบ้านนามาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟังในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 ไปฟังไปเบิ่งพร้อมๆ กันจ้า นี่เด้อจ้าเด้อ ทางเซียนเพิ่นได้ส่งมาให้สาวบ้านนาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟังจ้า เพิ่นบ่ว่างเนาะ เพิ่นก็เลยให้สาวบ้านนาหยิบยกมาเว้ามาฝากมาต้อนจ้า ในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 67 เด้อพี่น้อง เพิ่นให้มาวิ่งรูด 3 จ้า วิ่งรูด 3 จับคู่ให้ไปที่ 30 37 34 และ 39 จ้า ดับหลัก 10 บน เพิ่นเขียนค้างไว้จังซี่ค่ะ อาจจะเป็นดับ 9 หรือเปล่าก็บ่รู้จ้ะ เพิ่นบ่ว่างให้คุยกันอีหลี แต่ว่าเพิ่นก็ส่งตัวเลขมาให้อยู่จ้ะ แต่ว่าดับล่างเพิ่นว่าดับ 9 เด้อจ้ะ เลขล่างดับไปที่ 9 ก็พิจารณาเบิ่งค่ะ เลขดับเพิ่นก็ดับอยู่เด้อพี่น้อง สำหรับตัวเลขของเซียนอุบลเนาะค่ะ ผู้ใดอยากติดต่อเพิ่นเดี๋ยวสาวบ้านนาจะให้ไอดีไลน์เนาะค่ะ QR code สามารถแอดคุยกับเพิ่นได้โดยตรงเนาะจ้ะ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะไปคัดลอกใส่กระดาษให้อีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้ะ ก็สิได้เบิ่งชัดเจนแล้วก็เปรียบเทียบตัวเลขเก่ากับตัวเลขใหม่นำจ้ะ ยังย้ำเหมือนเดิมเนาะค่ะ สูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุด พิจารณาเบิ่งจ้ะ เอาไปเขียนใส่กระดาษให้จ้า ค่ะ นี่เด้อค่ะ ตัวเลขจากเซียนอุบลเนาะค่ะ ในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 67 ได้คัดลอกใส่กระดาษให้แล้วจ้า วิ่งรูด 3 จับคู่ให้ที่ 30 37 34 และ 39 จ้า ดับหลัก 10 บนนี่เพิ่นขีดไว้ซื่อๆ สาวบ้านนาก็เลยบ่เข้าใจว่าเพิ่นสิให้ดับตัวใด แต่ว่าดับล่างไปที่ 9 เด้อค่ะ ดับล่างไปที่ 9 จ้า ผู้ใดอยากสนใจอยากติดต่อเพิ่นสามารถแอดไอดีไลน์ไปที่ 0889486481 0889486481 สามารถแอดไลน์ทักทายเพิ่นไปได้เด้อจ้าเนาะ ก็ตามนี้เลยจ้า เดี๋ยวสิเปรียบเทียบเนาะค่ะ งวดเก่ากับงวดใหม่ให้เบิ่งพร้อมจ้ะ สิได้เข้าใจเนาะค่ะ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูเนาะค่ะ แต่ว่างวดก่อนน่ะหลุดเด้อพี่น้อง เลขเพิ่นบ่หลายหางจ้า เนี่ยจ้า สถิติงวดเก่ากับงวดใหม่ทางเซียนอุบลเนาะค่ะ เลขบ่หลายพี่น้อง สี่หางแค่นั้นจ้า จะมีโค้งสุดท้ายหรือเปล่า เดี๋ยวสาวบ้านนาสิลองทักทายถามเพิ่นเนาะค่ะ ว่าสิมีโค้งสุดท้ายบ่ แต่ว่าน่าจะบ่มีแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเลขน้อยหางแล้วจ้า มักชุดใดจัดจ้า 39 37 กะงามเด้อพี่น้อง หรือผู้ใดอยากติดต่อเพิ่นได้โดยตรงกะสามารถติดต่อได้นะจ้ะ ไอดีไลน์เนาะค่ะ สาวบ้านนาปักให้อยู่ในกระดาษที่เขียนให้นี่จ้ะ ไอดีไลน์ส่วนตัวเพิ่นคือ 0889486481 เด้อจ้ะ สามารถทักทายเพิ่นได้ กะยังย้ำเหมือนเดิม สูตรหวยคำนวณ มีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้อง สำหรับคนมักตัวเลขก็ได้ แต่ว่าเพิ่นเลขวิ่งเพิ่นให้ 3 ตัวเดียวโคโลแข็งๆ วิ่งรูดได้เลยจ้ะ หรือว่าผู้ใดสำนักใดเนาะค่ะ แม่นๆ สำหรับเลขวิ่ง ก็ให้พี่น้องแฟนช่อง FC นำไปประกบเลขวิ่งเขาเจ้าเบิ่งว่าเป็นตาโชคเป็นตาหมานบ่เนาะค่ะ สำหรับเลขวิ่งแม่นๆ นี่ก็มีอยู่เด้อค่ะ หลายอาจารย์อยู่ค่ะ ที่ให้มาตัวเดียวโคโลคือกัน ก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เลขงามจ้างวดนี้บ่หลายหางค่ะ แต่แม่นผู้ใดเนาะสนใจเนาะค่ะ อยากวางตัวเลขในช่อง แอดไอดีไลน์สาวบ้านนาอยู่ต้นคลิปเด้อจ้า ไอดีไลน์สาวบ้านนา ได้ปักไว้ให้อยู่ต้นคลิปจ้า สามารถทักทายมาเว้ามาฝากมาต้อนสำหรับตัวเลขเนาะค่ะ ถ้าอยากวางในช่อง บ่ว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณ เลขความฝัน เลขผีบอกหรือว่าเลขบอกบุญ สามารถทักทายมาเว้ามาฝากมาต้อนกันได้เลยเนาะพี่น้องจ้า สำหรับตัวเลขคันมักกะไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิไปชนกับสำนักอาจารย์ดังเพิ่น เดี๋ยวสิซื้อบ่ได้อีกจ้า ตามนั้นเลยค่ะ มักคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อ ฝากแชร์ออกไปนะคะ เปิดค่าการมองเห็นนะคะ ถืกปิดกั้นค่ะ จักว่าเฮ็ดหยังผิดค่ะ บางคนก็ว่าบ่เห็น บางคนทักไลน์มาก็ว่าบ่เห็น สาวบ้านนาลงคลิปทุกมื้อเด้อพี่น้อง ลงทุกวันจ้า มื้อละคลิปสองคลิปสามคลิป แล้วแต่ทั้งอาจารย์เพิ่นได้ติดต่อมาเนาะค่ะ เพิ่นอยากวางในช่องกะลงอยู่ตลอดจ้า กะคลิปทุกคลิป สาวบ้านนาก็ย้ำคือเก่าว่าเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้อง ใช้ดุลพินิจคิดหลายๆ ก่อนจะลงทุนจ้า เอาในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 สาวบ้านนาก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง FC สู่คู่สู่คน เฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า สาธุ สาธุ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ